อันนี้คือสำหรับออเดอร์เราวันนี้พี่น้องจ๋าครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำหรือว่าปัญหาผิวต่างๆบนใบหน้าของเราเด้ออันนี้ เอ่อพี่ม่อนกำลังแพ็คครีมจะส่งให้พี่น้องนะคะ หลายแห้งพี่น้องต้องขอบุญขอบคุณทุกๆออเดอร์ทุกๆกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ อยากสวยอยากใสพี่น้อง อย่ามัวแต่เบิงเด้อสนใจทัก inbox ข้อความมาได้เลยจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำเกาเหลาปูม้าพี่น้องจ้าเกาเหลาปูม้าเผ็ดเผ็ดนัวนัวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อบรรยากาศยามแลง จับ หน่อไม้ หน่อไม้ปี๊บ พ่อเพิ่นเอามาแต่หนองบัววังงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ปีบหนึ่งพุ่นน่ะ อืม อะไรพี่น้องอืมปากมือ แซ่บแซ่บสดสด อืม ข้าวปุ้นอยู่ข้างหลัง หน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ
กินน้ำนะ เหมือดปะ
ได้อยู่
ครับสวัสดีครับ ไปจับไม้ไต่แมงซอยพอ
พอเฮ็ดได้แล้วบ่ซ่อมไฟติ
เออ ทำไฟไต่แมงพี่น้องเพื่อได้กิน แมงกีซ้อน อืม ไปเริ่มเข้านอนละ
อืม
แต่แสงยังได้เนาะอยู่เดิน
คำสุดท้าย
ฮะ
เผ็ด อืมขอกันแล้ว
ข่อยมาฮอดคือสิว่าคำสุดท้าย
เดี๋ยวให้พี่ม่อนกินต่อพี่น้องจ้า <laughs> มาสารเนาะ ก็เบิดเลย
<laughs> ไต่แมงไว้พอได้กิน คุ้มคุ้มคักไฟไฟมันอันสายไฟขาดซื่อๆ
ไปบางดาเจ้
อืม
มาพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ม่อนพนังกินต่อ
อืมสิลาพี่ลาน้องบ่
กิน หน้าพี่ล่าน้องละเจ้าน่านมากน้องก็ได้นั่งกินทายพี่น้องเกือบเบิดเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เอาพาพี่น้องมากินตำปูมาพี่น้องจ้า ถ้ากินบ่สุภาพกินกอบกินแก๊บกินเสียงหนังอะไรก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะ
โอ้
บ่เผ็ด อยากกินน้ำด้วยนี่
เสียงเด้ เสียงคนบ่ถาเนาะ
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ